ชีวิตไม่ว่าจะคุยกับใครก็ถูกบล็อกเสมอ หลายคนอาจจะรู้สึกแบบนี้นะคะ คุยอยู่ดีๆ เขาก็บล็อกเรานะ อาจจะเกิดจาก 4 ข้อนี้ก็ได้นะ ที่โค้ชเชมจะกล่าวมานะคะ ข้อแรกเลย คนที่บล็อกคุณเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกว่าถูกรบกวนมากเกินไป ถูกรบกวนในที่นี้ก็คือคุณอาจจะติดต่อเขาบ่อยเกินไป คือทุกวินาทีส่งข้อความติ๊ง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 จนอีกคนรู้สึกว่าเฮ้ยมึงไม่มีงานการทำหรือไงวะ อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาก็คือแบบ พอถูกรบกวนเยอะๆอ่ะเขาไม่มีสมาธิไงเขาก็เลยบล็อกคุณไปก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ ข้อที่2คือเกิดจากปัญหาส่วนตัวของเขาเลย ซึ่งอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับคุณนะคะ เขาอาจจะเครียดในเรื่องอื่นๆ ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับคุณเลย แล้วทีนี้เวลาที่เครียดเนาะก็เลยแบบไม่อยากคุยกับใคร อยากใช้พื้นที่ส่วนตัว แล้วก็ไม่อยากทำให้คุณรู้สึกแบบเสียเวลากับเขาด้วย เขาก็เลยตัดสินใจบล็อกที่เกิดจากปัญหาส่วนตัวของเขานั่นเองนะคะ สเต็ปถัดไปข้อที่3ค่ะ ต้องการความเป็นส่วนตัวสูง ประเภทคนที่ introvert นะคะ โค้ชเชมเองก็มีลักษณะคล้ายๆคน introvert อยู่เนาะ ซึ่งคนประเภทนี้อ่ะเขาก็ ถ้าไม่มีอะไรจำเป็นหรือแม้กระทั่งจำเป็น แต่ไม่ได้สำคัญมาก ไม่อยากคุยนะคะ ไม่ได้อยากคุย แต่ก็จะมีบางช่วงเวลาที่ อยากคุยบ้าง อยากคุยบ้างแค่1ชั่วโมงหรือ2ชั่วโมง อาจจะอยากมีแฟน อยากมีคนคุยบ้างแค่ 2-3 ชั่วโมงอ่ะ ไม่ได้อยากแบบตลอด เข้าใจไหม ดังนั้นก็เลยรู้สึกว่าพอคนนั้นเขาชอบเรามากๆ คลั่งรักเรามากๆอ่ะ มันชวนคุยบ่อยๆ จนรู้สึกว่าไม่มีเวลาส่วนตัว เพราะการมีแฟนบางทีก็อาจจะต้องแบบ เฮ้ย ต้องวิดีโอคอลทุกวัน จะต้องคุยกันทุกวันเพื่อสร้างสัมพันธภาพที่ดี ซึ่งคนลักษณะแบบนี้นะคะ เขาอาจจะยังไม่ได้พร้อมที่จะมีแฟน แต่มันจะมีบางช่วงเวลาที่รู้สึกอยากมีแฟน เพราะฉะนั้นความต้องการของเขามันก็เลยสูงนะคะ เมื่อเราโดนคุกคามแบบนี้เขาก็เลยบล็อกไปนั่นเองเนาะ สุดท้ายข้อที่4ค่ะ ไม่ต้องการให้คุณรู้เรื่องส่วนตัวนะคะ คนที่เขาบล็อกเราก็อาจจะไม่ต้องการให้เรารู้เรื่องส่วนตัวก็ได้ หรือสิ่งที่เขาทำชีวิตประจำวัน ข้อนี้เราจะสังเกตง่ายๆเลยเวลาที่สาวๆถามโค้ชเชมเข้ามานะ ว่าโค้ชขาอยู่ๆก็ดู Facebook เขาไม่ได้เลย แต่ว่ายังสามารถคุยทักแชทเขาได้อยู่นะคะ หลายคนเจอสถานการณ์นี้ หรือบางทีหนุ่มๆก็อาจจะเจอสถานการณ์นี้เช่นกัน Facebook IG เข้าดูไม่ได้นะคะ เหมือนเขาตั้ง private เป็นส่วนตัว ซึ่งไม่ได้ตั้งหรอก เขากันแค่คุณเท่านั้นที่อาจจะแบบ เห็นข้อมูลของเขานะคะ แต่คุณสามารถที่จะทักแชทเขาได้ ซึ่งถ้าเราเจอหรือคุยกับคนลักษณะแบบนี้นะ โค้ชบอกเลยว่ามันไม่แฟร์สำหรับเรา ซึ่งเขาอาจจะมีคนคุยคนอื่นหรือมีแฟนแล้วก็ได้ แต่อยากจะมาแบบกระแสะคุยกับเราอย่างนี้ก็ได้ ซึ่งมันก็ไม่ค่อย work กับเราเนาะ ถ้าสมมติว่ามันไม่มีความแฟร์กับเรา เราก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปแคร์หรือว่า ไปคุยอะไรประมาณแบบนี้ คือถ้ามันยากขนาดนั้นนะคะ เราก็ไปหาคนที่มันเหมาะกับไลฟ์สไตล์เราดีกว่าเนาะ